สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห เมื่อวานก็พูดกันใหญ่เลยเนอะเกี่ยวกับไลฟ์ของคุณเนเน่กับน้องเคสเนาะ ก็ ต่างคนก็คือ พอตอนเนี้ยรู้สึกคุณเนเน่จะไลฟ์บ่อยใช่ไหมแล้วก็จะมีคนไปคอยเก็บอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เอก็รู้มาจากพวกคุณนั่นแหละ เมาท์มอยกันอะไรกัน แล้วก็แต่เอก็เห็นทางฝั่งเมืองนอกอ่ะเขาก็โพสต์เอาไปโพสต์ด้วยนะคะ ก็อย่างของวันก่อนใช่ไหม น้องเนเน่ก็มาไลฟ์กับน้องเคสอีกแล้ว แล้วก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ให้พูดถึงทั้งน้องออมกับพี่หลิงด้วยนะคะ กับ แล้วน้องเคสก็พูดเรื่องแบบที่เจอมาแล้วประทับใจอะไรใดๆอย่างเงี้ยนะคะ ใครนะคะ ฟังแล้วอยากจะมาฟังอีกมาฟังตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้ฟัง เดี๋ยวมาฟังพร้อมกันกับเอโอเคป่ะคลิปนี้ นะ เราจะเรียกได้ว่าน้องเคสการันตีให้เลยว่า คนรัก LingOrm คุณรักไม่ผิดคน น้องเคสการันตีเลยอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าน้องเคสจะคอยพูดเป็นระยะ เหมือนที่เอก็ชอบพูดประมาณว่า อย่าประมาณว่าอย่าชมเยอะเดี๋ยวเหลิง <laughs> คือแบบเนาะจะเอก็ชอบพูดบอกว่าเดี๋ยวอวยเยอะเดี๋ยวแบบคนเขาหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่แบบอ่ะไม่รู้ล่ะเดี๋ยวพวกคุณมาตัดสินกันเอาเองละกัน ก่อนจะไปฟังกันยาวๆค่ะ นะคะสำหรับท่านไหนที่เป็นขาประจำช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วก็สามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้เนาะ ท่านไหนที่ดูผ่านทางเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอ มันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเจอสินค้าที่เอเลือกสรรมาให้ หรือว่าท่านไหนที่ดูผ่านทางเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปเอเอง จะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่เอเลือกสรรมาให้ปั๊บ หลังจากนั้นก็นะคะเลือกจิ้มสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งเดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ พาพวกท่านวาร์ปไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆ แค่นี้เองจ้า เอาล่ะนะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็ต้องขอขอบคุณไลฟ์ของน้อง เนเน่กับน้องเคสด้วยเนาะอ่ะใครยังไม่ดูมาดูพร้อมกันใครอยากดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้เอตัดมาเฉพาะช่วงที่พูดถึงน้องออมกับพี่หลิงโอเคปะมาค่ะ มาฟังพร้อมๆกันค่ะ
เขาบอกว่าพี่เน่ spoil หน่อยอ๋อพี่เน่พี่เน่เนสพี่เน่ spoil หน่อยบอดี้การ์ดตกใจไรซีนนั้นเห็นอะไรกัน
เห็นอะไรอ่ะก็ในตัวอย่างบอกว่าอะไรนะอยู่ด้วยกันสองต่อสองค่ะ อยู่กับใครอ่ะ แล้วบอสแบบคือเดินเข้าไปเห็นแล้วแบบ อุ้ยขนาดนั้นอ่ะ แสดงว่าต้องเห็นอะไรบาดตาบาดใจอ่ะที่แบบเดินเข้าไปแล้ว
อืม
หน้า เป็นไงล่ะ เอาสิ มีคนบอกว่าให้รีวิวพี่ออมหน่อยค่ะ ฉันรีวิวเยอะแล้วอ่ะเธอรีวิวบ้าง
ออมคือ ก้อนพระอาทิตย์ ที่กิ้งกิ้งอยู่บนโลกอะ
อะไรนะ
คือมันแบบ ไอออมมันเป็น ray of sunshine อะมันสว่างอะหมายถึง
อ่ะ
energy แบบ สว่างใครอยู่ด้วยก็มีแต่ความสุข ไปหมดอะมันเหมือนพระอาทิตย์อะออมอะมันแบบมันเป็นคนแบบนั้นจริงๆอะ
แล้วทำไมถึงเหมือนพระอาทิตย์อ่ะ
พระอาทิตย์มันสว่างไง
อ่ะ
แล้วมันก็นำพามาแต่อะไรที่มันแบบสว่างสดใส มันแล้วมันก็แบบ give out energy อะแล้วมันเป็น energy ที่ดีเสมออะ คือเหมือนทุกคนก็รู้ทุกคนที่อยู่รอบตัวออมก็รู้ว่าแบบ ไอออมมันเป็นเด็กที่ทำงานเยอะมันอายุเท่าเคสอะ แต่ว่าแบบ ถึงคนจะบอกว่าเออออมดูเด็กออมอะไรแต่ว่าแบบ เขาเป็นเด็กที่เก่งเกินอายุมาก
ใช่ทำงานเยอะแต่ว่าก็ energy ก็คือล้นเหลือ
ใช่ฉันรักออมที่สุด ในโลก
ด้วย
พอละเดี๋ยวมันเหลือง
<laughs> แต่นี่ชมนางตลอดนะคือแบบชมเวลาแบบอยู่ต่อหน้าสื่อหรืออะไรเงี้ยเวลาที่แบบใครถามแต่คือเวลาอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ชมเนาะเพราะแบบมันจะรู้สึกแบบ นิดนึงป้าแบบชมเพื่อนตัวเองอย่างเงี้ยตั้งอยู่ข้างจะไปแบบชม เฮ้ยออมเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงแบบ
มันเขินแล้วมันเขิน
เออ มันก็แบบตลกตลกแบบนิดนึง
เฮ้ยน้องเบล มีเพื่อนมามีเพื่อนมา
เออ
น้องเบลลีน่า
รีวิวเน่เคสจะรีวิวอะไรล่ะก็เห็นกันอยู่เนี่ย นานาเข้าตูไปสวนสนุกด้วยไหม ไปไป
ฉันพูดอะไรได้บ้าง <laughs> ไม่รักพี่หลิงด้วยเหรอเขาตัวไม่รักพี่ตะวันแล้วไม่นะคะไม่ ทุกคนในกองรักพี่หลิงกับน้องออมมาก
ใช่ จริงๆก็
อยากจะเล่าให้ฟังพี่หลิงน่ารักมากมันมีอยู่ครั้งหนึ่งไม่เคยน่าจะไม่เคยเล่า เคสอะไปถามพี่หลิงว่าเออพี่หลิงแบบมีเสื้อผ้าออกกำลังกายอะไรแนะนำไหมอะไรเงี้ยก็ไปถามพี่หลิงก็นั่งแต่งหน้าอยู่แล้วพี่หลิงก็ตอบว่าอันนู้นอันนี้ไงเคสก็แบบโอเคแต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อแล้วก็เหมือน conversation ก็จบไปนึกออกปะก็เหมือนหายไปเลยแล้วสักพักคิวต่อมา พี่หลิงก็นั่งแต่งหน้าทำผมอะไรอยู่แล้วพี่หลิงก็ถามขึ้นมาลอยๆว่าแบบเออเคสได้เสื้อผ้าออกกำลังกายยัง แล้วเคสก็แบบยังเลยพี่หลิงแบบไม่มีเวลาไปซื้อเลย แล้วพี่หลิงก็เงียบไป สักพักนึงก็เดินมาพร้อมกับถุงชุดออกกำลังกายอะแจ็คเก็ต
จริงวะเนี่ย
สีชมพู แล้วก็แบบ Happy Birthday ย้อนหลัง เคสแบบ โห คือมันคือเรื่องเล็กที่เคสแค่ถามแบบประโยคเดียวแล้วเราคุยกันแบบไม่ถึงนาทีอะแล้วจบไปเลยอะ นึกออกปะแล้วเคสก็ไม่คิดว่าแบบ พี่หลิงจะจำได้อะหรือแบบ ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยนึกออกปะแล้วเหมือนตอนนั้นมันคือคิวแรกๆอะเคสก็ยังไม่ได้สนิทกับพี่หลิงขนาดนั้นอะ
เออว่ะ
จริง
สิ่งนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรหล่อสปอร์ตก่อน
แล้วเคสยืนช็อกอย่างเงี้ยแบบ
หล่อสปอร์ตกาฬสินธุ์
เขาพี่หลิงเงียบๆนะพี่หลิงแต่แบบไม่ได้พูดเยอะอะแต่ว่า เออพี่หลิงทำอะเขาจะแบบเงียบๆมองๆอะไรของเขาแต่ว่าแบบ
ใช
คนรอบ่ตัวที่สนิทกับเขาจะรู้ว่าแบบเขา take care
ใช่เพราะว่า
คนรอบตัวดีเออ
คนที่เหมือนแบบสนใจคืออย่างอันเนี้ยหลิงอ่ะจะรู้ว่าเนี่ยชอบกิน ใช่ป่ะแล้วหลิงเวลามีขนมอะไรแบบเหมือนแบบได้จากแฟนคลับมาหรือว่ากินอะไรแบบอุ๊ยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็จะบอกว่าแบบเอออันนี้แบบว่าเออเนี่ยเน่น่าจะชอบหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะมาแบ่งกันช่วงแรกๆอ่ะโอ้โหกินกันฉ่ำเลย
อืม เนี่ยคือไม่รู้จะพูดยังไงว่าแบบ ทุกความรักที่คุณมอบให้พวกเขาสองคน ถูกต้องแล้วอ่ะคุณมอบให้ถูกคนเขาสองคน deserve all the love in this world อ่ะจบจบเดี๋ยวเหลิงกันทั้งสองคนไม่พูดแหละ
แต่หลิงอ่ะคือแบบเราคือหลิงเป็นคนที่ใส่ใจแบบจริงๆนะ ต้องพูดว่าเป็นคนที่แบบใส่ใจแบบรายละเอียดคือเขาเป็นคนนิ่งนะแต่เขาสังเกตและเก็บหมดนะ
อืม
โอ้ว่าไม่ได้นะ เฮ้ยแล้วเห็นนะหลิงเพิ่งเปิดร้านไอเนี่ย
อยู่ตรงข้างๆสามย่านมิตรทาวน์
จริงเหรออยากกินอ่ะรู้สึกว่าน่ากินมากอ่ะ
แบบ คือคนเยอะเยอะแบบ เยอะแก๊ปก็เยอะ <laughs> เรียงกัน คนเยอะมาก
กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแบบจะชวนแบบไปกินหรืออะไรอย่างเงี้ยจะชวนเคสแบบไปกิน สรุปคนเยอะ
ถ้าไปอาจจะต้องรอคิวแต่ว่าเอ้ยมีคนบอกว่ากินแล้วอร่อยมาก
อยากกินคือดูน่ากินมากเลยอ่ะ มีคนบอกนานาเข้าตูเจอกัน EP ไหน ไม่เห็นต้องรอ EP ไหนเลยตอนนี้ก็เจอกันแล้ว
นี่คือนานากับข้าวตูนะคะ
ใช่นี่คือนานากับข้าวตู ไม่เปิดให้นั่งอ่ะต้องสั่งแก๊ปอ๋อแสดงว่าไม่ได้เปิดให้นั่งในร้านแต่ว่าคือสั่งแก๊ปอย่างเดียว อืม
หมูแดงชิ้นเบิ่มมาก
เป็นไงคะ หล่อ สปอร์ต ใจดี คนกาญจนบุรีเหรอเอ๊ะไม่ใช่บึงกาฬไม่ใช่กาฬสินธุ์นะจ๊ะหล่อสปอร์ตใจดีผู้บ่าวกาฬสินธุ์นั่นเอง คือรายไหนรายนั้นบอกว่าพี่หลิงไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะแต่ทำให้เลยชอบ นะเอคิดว่าหลายๆคนก็ชอบสไตล์นี้ ใครจะไม่ชอบคนสปอร์ตคะคนแบบสายเปย์ใครไม่ชอบคะนี่หลายคนนี่แบบว่าโอ้โหถ้าพี่หลิงนี่ ยังโสดจริงๆอ้าวแล้วพี่เขาโสดไม่จริงเหรอก็ไม่รู้อะสิใครรู้อะใครน้ำมาฟันธงให้หน่อยว่าพี่เขาโสดไม่โสดไม่โสดแล้วเหรอคะอ่ะก็ว่ากันไปแต่แน่นอนว่าเป็นนะด้วยนิสัยอย่างเงี้ยใครๆก็ชอบจะเอาเพื่อนจะเอามาเป็นเพื่อนจะเอามาเป็นแฟนจะเอามา คือใครรู้จักอ่ะ ก็ต้องหลงรักอ่ะนิสัยดีพูดน้อยหูไม่แฉะอะไรเอหูแฉะอะไรใช่ไหมบางคนก็พูดไปต่อยหอยบางทีเราหูก็แฉะเนอะ ก็แล้วแต่สเปคใครชอบใครชอบมันโอเคป่ะบางคนก็ชอบคนพูดเยอะเพราะว่าตัวเองพูดน้อยคุณว่าสไตล์พี่หลิงพี่หลิงชอบคนพูดเยอะป่ะหมายถึงพี่หลิงรู้เนอะตัวเองอ่ะเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก และสไตล์พี่หลิงเอเห็นมาหลายคนแล้วนะบางคนก็ชอบสไตล์อย่างพี่หลิงเนี่ยจะชอบคนพูดเยอะตุ้ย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 เอเคยมีญาติคนนึงอันนี้เล่าสู่กันฟังนะ ส่วนตัวเป็นคนพูดน้อยนะคะเป็นคนพูดน้อยแล้วตอนหลังเขาหาแฟนก็พูดน้อยเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่รู้นะต่อหน้า Public อ่ะคนภายนอกอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยสองคนนี้เป็นคนพูดน้อยทั้งคู่แต่เวลาเขาอยู่กันเองเขาอาจจะพูดเยอะก็ได้นะแต่เอว่าก็พูดน้อยเพราะอะไรรู้ป่ะปรากฏว่าลูกออกมา เป็นเด็กผู้หญิงใช่ป่ะปกติอะเด็กผู้หญิงอะมันจะพูดเร็วกว่าเด็กผู้ชายใช่ไหมใครมีลูกปกติลูกสาวอะจะพูดได้เร็วกว่าลูกชายแต่พอลูกสาวของสองคนนี้ญาติเออะออกมาปรากฏว่าไม่พูดใช้วิธีแบบอยากเอาอะไรก็ชี้อยากจะทำอะไรก็แบบใช้ใบ้เอาอะไม่ยอมพูดนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเด็ก คือจริงๆมันถึงวัยที่พูดแล้ววัยที่พูดประมาณเท่าไหร่ ขวบนึงอะไรอย่างงี้ป่ะนี่แบบ2จะแบบ2 ขวบก็ยังไม่พูดแต่ว่าก็ เป็นห่วงเนาะ พาไปหาหมอคุณหมอก็บอกไม่เป็นไรนะคอยพูดคอยสอนเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่พูด นะสุดท้ายใช้ทริคแบบบ้านๆมากเลยคืออะไรรู้ป่ะ วันหลังเวลาน้องเขาชี้จะเอาโน่นเอานี่อะไรอ่ะ บอกให้เขาพูดออกมาก่อนแล้วเราถึงจะทำให้เขาคืออย่าไปสนองนิดนางอ่ะให้เด็กอ่ะ พูดออกมาก่อนนะว่าอยากได้อะไรหลังจากนั้นนางก็ค่อยๆพูด เข้าใจป่ะแสดงว่ามันก็ไม่เสมอไปว่าคือจะให้รู้ว่าถ้าคนไม่ค่อยพูดมาอยู่กับคนไม่ค่อยพูดอ่ะมันจะอาจจะเอฟเฟกต์ไปถึงลูกๆและบุตรบริวารได้ <chuckles> <laughs> แล้วอย่างที่เอบอกอะสไตล์คุณน็อตนุติที่วันนั้นเอดูสัมภาษณ์อะเนาะ คุณน็อตนุติรู้จักกันไหมเกิดทันกันใช่ไหมคู่กับคุณกวางกมลชนกอะคุณกวางนี่เพิ่งรู้เนอะเป็นคนพูดต่อยหอยเลยอะแต่คุณน็อตไม่พูดเลย คราวนี้พอคุณกวางไม่อยู่บ้านแม่บ้านเหงาค่ะแม่บ้านจะลาออกเอาแบบว่าเพราะว่าลูกของคุณกวางกมลชนก2คนอะผู้ชายผู้หญิงก็ไม่ค่อยพูดเหมือนพ่อ คือทั้งบ้านอะมีคุณกวางพูดเป็นปากเป็นเสียงให้กับนะที่บ้านเองคนเดียวนอกนั้นไม่ค่อยพูดเป็นปากเป็นเสียงให้กับครอบครัวเวลาคุณกวางไม่อยู่บ้านนานวันเข้านี่คือแบบบางทีไปทำงานเนาะแม่บ้านจะไม่อยู่เอาบอกไม่มีใครพูดกับแม่บ้านเลยแม่บ้านแบบเหงามาก คือแบบเงียบทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะเอาเป็นว่าเอาแต่พอดีพอดีแล้วกัน กับในกรณีเหรอพี่หลิงกับน้องออมเหรอนั่นแหละเขาเลยชอบไงมันกลมกล่อมคนนึงก็พูดพูดพูดใช่ป่ะคนนึงก็ นิ่งๆแต่ก็จับสังเกตนะไม่ใช่ว่านิ่งแล้วแบบเฉื่อยเปื่อยไม่ใช่นะนิ่งแต่เก็บรายละเอียดหมด แล้วอย่างเรื่องราวความประทับใจที่น้องเคสได้รับอ่ะมันก็คงแบบประทับใจจริงๆนั่นแหละเราก็แค่ถามลอยๆพูดลอยๆ นะคะ เอเข้าใจว่าน้องเคสอาจจะอยากชวนพี่หลิงคุยด้วย นะคะแบบว่าคล้ายๆเนาะเราก็เป็นรุ่นน้องรุ่นน้องปะไม่รู้หรือรุ่นเดียวกันไม่รู้ แต่อายุเป็นน้องก็เข้าหาเนาะพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ใจนึงก็อยากรู้ด้วยเพราะว่าพี่หลิงอ่ะก็เป็นสายใช่ไหมออกกำลังกายก็เลยก็ชวนคุยนั่นแหละ แต่ไม่จริงจังไง แล้วก็ลืมไปแล้วตัวเองถามก็คงลืมอะนะเนี่ยอยู่ดีพี่หลิงเอามาให้เลย Happy Birthday ย้อนหลังแน่ แน่ น้องออมอะคงเจอช็อตอย่างเงี้ยไปหลายช็อตประมาณปุ๊บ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 จนตัวเองก็ลืมไปแล้วแต่พี่หลิงเก็บทุกเม็ด แล้วมันก็เลยคือแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันสร้างความประทับใจให้กับ คนที่ได้รับประสบการณ์นั้นง่ายๆอ่ะคุณใช่ไหมบางทีเราก็เฮ้ยเรามีค่าขนาดนั้นเลยเหรอเขาแบบเราแค่พูดแบบบางเรื่องเราไม่ใส่ใจแต่คนนี้เขาใส่ใจในคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ย เนาะ หายากเนาะอย่างเงี้ย ประมาณว่าเก็บทุกเม็ด นะใช่ไหมคนเม็ดเยอะก็ต้องยอมเอ๊ะกำลังพูดถึงใครใครเม็ดเยอะ <laughs> เรียกได้ว่าเนี่ยแหละมันเป็นเสน่ห์นะคะที่ใครๆก็ชอบใช่ไหมอย่างน้องออมเห็นบางคนบอกว่า วันไหนไม่มากองหรืออะไรหรือว่าน้องออมหายไปไหนก็คือต้องมีคนถามหาแล้วน้องออมไปไหนคือมันจะง่วงเหงาเศร้าซึมอะไรอย่างงี้ป่ะ เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์แล้วก็แฟนๆก็เลยบอกว่าหลิงหลิงอย่างเงี้ยแหละ เป็น type เป็นแบบเป็นสเปคพูดอย่างนั้นเถอะเป็นสเปคที่ใครๆก็ต้องการ ไม่ว่าชายหรือหญิงเอาจริงๆนะคือพูดในแบบความเป็นคนอะไม่มีเพศนะถ้าเราเจอใครที่ใส่ใจเราอย่างเงี้ยเราก็ประทับใจละคุณเนาะ แล้วก็บอกอันนี้คือความเป็นคนดีของพี่หลิงมันเป็นอย่างนี้ตลอดมาเสมอมายิ่งแม่จีนนี่เขาเห็นได้ชัดเขาจะประทับใจกับฉากที่ถ้าใครติดตามเองตั้งแต่ต้นๆก็คือฉากที่แบบ อยู่ airport อะแล้วรถเข็นบางคนก็ไหลลื่นอะไรพี่หลิงก็ไปช่วยจับไว้ให้นู่นนี่นั่น อย่างเงี้ยตลอดนะเขาบอกคือ ยังไงอะมีความมีน้ำใจอะ ซึ่งมันหาได้ยากในโลกยุคนี้ไง โดยเฉพาะกับดารา ดาราเหมือนเขาแบบ เขาก็ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยส่วนตัวเขาก่อนใช่ป่ะแต่พี่หลิงอะ มันเป็นไปเองโดยไม่รู้ตัวก็แบบเข้าไปช่วยนู่นช่วยนี่จนกระเป๋าตัวเองก็ทิ้งไว้เลยนะแล้วไปคว้ากระเป๋าคนอื่นให้ อะไรอย่างเนี้ยเขาบอกความใส่ใจความเอาใจใส่ความมีน้ำใจความเป็นคนดีของพี่หลิงมันก็เลยประทับใจนะคะทางพี่สาวจีมากๆนะ ใครๆก็บอกว่าพี่หลิงนี่แหละของจริงของแท้ อะไรอย่างเนี้ย นะเรียกได้ว่ามันเป็นความสดใสมันเป็นความประทับใจที่แตกต่างกันของน้องออมจะประทับใจในเรื่องของความสดใสร่าเริง energy ล้นล้นล้นเลยเหรอไม่ใช่แค่มากนะล้นเลย energy ล้นๆแต่อย่าเพิ่งง่วง <laughs> ถ้าง่วงนี่ไม่มีนะ energy น่ะจะนอนอย่างเดียวนะคะถ้านอนมาพอคือ energy ล้นๆนะแต่ของน้องหลิงจะออกแนวแบบ ความเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะ ความมีน้ำใจความไม่ต้องพูดเยอะแต่ฉันทำให้เลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เด็กมันดูถ้าจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม คือเป็นคนจริงใจอ่ะก็อย่างที่พี่หลิงก็บอกเองอ่ะว่าตัวพี่หลิงเองเป็นคนจริงใจ ก็จริงใจจริงๆนะคะ ก็อย่างที่นะพี่สาวจีบอกคนคิ้วหนาตาโตอ่ะเป็นคนจริงใจไม่โกหกหรอกคนตาโตอ่ะมันจะโกหกอะไรมันจะไม่เนียนเพราะตาเขาโตเราจะสังเกตได้คือตาเป็นหน้าต่างของหัวใจคุณเข้าใจป่ะเข้าใจคำพูดนี้คุณเชื่อป่ะเอเชื่อนะ คือบางทีนะเราเสแสร้งแกล้งทำอะไรใช่ป่ะแต่ตาเรามันจะบอกได้เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้คนตาตี่ได้เปรียบอะเออะไรอย่างนั้น <laughs> สรุปกันอย่างนี้เลยคนตาโตอะเวลาเขา ปิดบังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาทำไม่มิดเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายเลยเพราะตาเขาโต จริงแต่ถ้าคนตาตี่ตาเล็กอะเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแนบเนียนมากเราจะสังเกตเขาไม่ค่อยเห็นเพราะว่าหน้าต่างเขาเล็กเรามองไม่เดี๋ยวเอก็เขาบอกดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจถ้าหน้าต่างบานใหญ่คุณก็จะเห็นอะไรวิวอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายหน่อยใช่ป่ะถ้าคุณตาเล็กหน้าต่างคุณน้อยคุณเล็กอะมองอะไรเราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เพราะตามันเล็กหน้าต่างมันเล็กอะไรอะเอโคตรมั่วซั่วเลยคลิปนี้ <laughs> เนาะสงสารคนมาดูคลิปนี้จังไม่ก็คือประทับใจน้องๆเขาแหละ นะอ่ะยังไงต่อก็คือเพียงเธออ่ะยังไงคุณต้องติดตามเอว่ามันจะเจ้มจนขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยค่ะ นะขอบพระคุณภาพเอก็ไม่รู้ใครรวบรวมมาเอก็ไปเห็นจากในโซเชียลก็คือฟกช้ำดำเขียวกันทั่วหน้าอันนี้เขารวบรวมมาให้ของพี่หลิงคือช่วงถ่ายทำช้ำไม่เว้นแต่ละวันใช่ช่วงนั้นพี่อ่วมหน่อยคือเอขอเลยเนาะไม่เอาแล้วอะฉากแบบ หมายถึงโปรเจกต์ที่3หรืออะไรไม่ใช่เห็นพี่หลิงบู๊เก่งท่าสวยแล้วเดี๋ยวเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาสงสารพี่เขา แม่ปลอมนี่เอไม่ใช่ คือคุณยังไง ยังไงพี่หลิงก็คือผู้หญิงอะผู้หญิงอะเนื้อตัวมันเจ็บช้ำได้ง่าย แล้วเนื้อตัวพี่หลิงตอนนี้เป็นดั่งทองคำขายได้ทุกส่วนคือพรีเซนเตอร์จะเข้าได้ทุกส่วนเลยตั้งแต่ผมยันเท้า เอาอย่างนั้นเลยเหรอเอ อันนี้คือ body ทองคำ นางเป็นทองคำแล้วทั้งตัว สามารถนะสปอนเซอร์เข้าได้ทุกส่วนของร่างกาย เพราะฉะนั้นเอว่า ถ้าหมด เพียงเธอแล้วไม่เอาแล้วหนังแอคชั่น เปลี่ยนบ้างก็ดี เดี๋ยวใครบ้าจี้ไง เฮ้ย แอคชั่นพี่หลิงสวย จ้างพี่หลิงแอคชั่นอีกโปรเจกต์ไม่เอาแล้วอะ สงสารพี่เขา <laughs> เหนื่อยนะแอคชั่นเนี่ย น้องออมยังบอกน้องออมยังฟกช้ำดำเขียวเลยวิ่งหนีวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ย เอาแบบ เอาอะไรดีเอ ก็แฟนๆเขาก็เรียกร้อง rom-com อะ romantic comedy อะก็แล้วแต่จะพิจารณาละกัน นะคะ แต่ฉากแอคชั่นพอแล้วสงสารพี่แก พี่แกอาจจะชอบนะ <laughs> เนาะ ก็พูดยากก็พูดยาก แต่ใดๆก็แล้วแต่ละกัน ช่อง3ก็เนาะ เดี๋ยวช่อง3ก็รู้เองแหละว่ายังไง เอางี้มาตบท้ายกันที่ขอแสดงความยินดีอย่างนี้ดีไหม ยินดีอะไรอีกเอ ก็คืออย่างนี้ค่ะ อันนี้ขอขอบพระคุณข้อมูลจาก White Side Train นะคะ ซึ่ง เอามาจาก Account Dataholic TH เป็นการรวบรวม Data Weekly นะคะ ของวันที่ 11 สิงหาคม แต่ข้อมูลที่เขารวบรวมมาเป็นตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 สิงหาคมที่ผ่านมา รวม 30 โพสต์ยอดนิยมในโซเชียลมีเดียของอุตสาหกรรมต่างๆ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คืออะไรที่ฮอตฮิตยอดนิยมอ่ะ เขาก็รวบรวมมาให้มี 30 โพสต์ โอเคปะ นะ ใครอยากเห็นว่า 30 โพสต์มีอะไรบ้างเข้าไปดูได้ เอามาจากบัญชี Account Dataholic TH DATAHOLICTH นะคะ ไปตามกันได้ แต่เขาก็บอกเอาซอสมาจากอีกทีจาก White Side Train เป็นเทรนนะของสัปดาห์ที่แล้วแหละ แล้วมันรวบรวมออกมา เอไล่ดูมีพี่หลิงน้องออมติดเข้าไป 2 อันดับด้วยกัน อันดับต้นๆเลยด้วย นะคะ ก็คือมาดูกันเลยนะ อันดับที่ 3 ในหมวดของ Beauty and Personal Care นะคะ อันนี้เป็นของคุณ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ นิโคลอ่ะ คุณนิโคลอ่ะนะคะ เกี่ยวกับแพนทีนที่ทำคอนเทนต์ตลกๆอ่ะ หลิงออมอ่ะ จำได้ป่ะ นะ ตลกดี อันนี้ติดนะคะ เนี่ย ติดอยู่อันดับ3ด้วย ก็คือแพนทีน่ะ เป็นคอนเทนต์ของคุณนิโคล แล้วก็ยังมีติดอีกอันดับ1ไหน และอันดับ1คืออะไรเอ ของคุณนิโคล แพนทีนอันดับ3 ใช่ อันดับ1เป็นในหมวดออโต้ นะ เป็นของโซบัสเวสป้า อันนี้ใครเห็นคอนเทนต์ เอ ไม่เห็นนะ อันนี้ได้อันดับ1ของสัปดาห์ที่ผ่านมา อันดับที่2ในหมวดธนาคารค่ะ เป็นของคุณพลอย BBL นะ อันนี้เอก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน เดรสผีสิงในตำนาน นะ อันดับ3ก็มาแพนทีนนะ ของน้องหลิงน้องออม แล้วก็ของคุณนิโคเป็นคอนเทนต์ของคุณนิโค นะส่วนร้านพี่หลิงค่ะควางกี่ไปติดกับเขาด้วยอันนี้บอกหลิงหลิงควง Grab Food ไปติดอยู่ในหมวด Delivery and Logistics Grab Food อ่ะคือคิวยาวขนาดนั้นติดเข้าไปอยู่อันดับที่9อุ้ยแม่เจ้า นะดีใจกันยกใหญ่ คือใดๆทางเมืองนอกเริ่มรู้แล้วนะคะเอว่าชาโก้กับควงกี่นี่แหละนะคะที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา อาจจะเป็นใครบางคนอาจจะบอกว่ามันก็แค่กลุ่มแบบยูนิคเฉพาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ป่ะคุณดูตัวอย่างเอ็กโลพี่หลิงก็ได้ที่ผ่านมามันไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มคนรักพี่หลิงที่อุดหนุนเอ็กโลสนะคือเรื่องของกินนี่คุณว่าไม่ได้ค่ะทุกเพศทุกวัยมันเป็นการเปิดแบบยังไงอะใครๆก็อยากกินของอร่อยลองดูอะโดยเฉพาะคนไทยอะ ที่ไหนว่าอร่อยฉันจะต้องไปลองอะไรอย่างเงี้ยแต่จะอยู่ต่อไหมจะซื้อซ้ำกันยาวๆไหมก็ขึ้นอยู่กับรสชาติและความอร่อยละนะคะอย่างแฟนๆคนรักพี่หลิงก็ส่วนหนึ่งที่ว่าจะบินเข้ามาเพื่อมากินใช่ไหมแต่ใดๆคนข้างนอกก็เหมือนเอ็กโลพี่หลิงอะคนทั่วไปอะเขาก็อยากลอง ควงกี่ก็เหมือนกันนะคะร้านอาหารสไตล์สูตรตระกูลควงเขาก็อยากลองว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงแต่หลายคนบอกว่าจุยซี่จุยซี่ใช่หมูแดงทำให้จุยซี่มันคงมีสูตรเฉพาะของมันนะเนาะ นะคะก็ยังคงเป็นที่แบบว่านะเอ๊ะฉันจะซื้อได้เมื่อไหร่เห็นบอกว่าคิวเต็มคิวเต็มอยู่นั่น ก็เดี๋ยวรอสักพักให้มันลงตัวก่อนเดี๋ยวพี่หลิงคงหาทางขยับขยายนะให้มันรองรับกับปริมาณลูกค้าแต่ละวันให้ได้อะนะเดี๋ยวพี่หลิงเขาค่อยๆจัดการไปแรกๆจำได้ไหม Always Wonder พี่หลิงอะคอลเลกชันแรกนั่นอะครั้งแรกก็แบบ เกิดปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังก็ smooth ขึ้นเยอะนะคะ smooth ขึ้นเยอะเลยให้เวลาพี่เขาหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยว มันเป็นอะไรที่ดีใจกับพี่หลิงด้วยแล้วก็ใช่ไหมของน้องออมอย่างของน้องออมล่าสุด เป็นเมนูที่เป็นน้ำมะพร้าวอะแล้วเจาะเข้าไปอย่างนั้นอะ เอเห็นโหยมีคนเอาไปทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายชาวต่างชาติ เห็นแล้วก็เนี่ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลอีกแล้วเหรอ คือต้องบอกก่อนว่า ทีมนะคะทีม CEO ของชาโก้แบบไม่ธรรมดาเนาะใครไปลองย่างเมนูที่เป็นมะพร้าวนะคะแล้วก็ต้องเจาะลงไปเพื่อให้น้ำมะพร้าวมันไปผสมกับชามัทฉะป่ะเอไม่แน่ใจสีเขียวๆอะ คือเขาทำแล้วน่ากินเดี๋ยวว่าถ้ายังไงเห็นกันหรือยังเมนูนั้นน่ะมี vlogger ของทางต่างประเทศเขาเอาไปทำนะแล้วแบบดูน่าทานน่าลิ้มลองมากนะเดี๋ยวยังไงอยากเห็นกันป่ะอยากเห็นก็นะคอมเมนต์มาอยากเห็นคอนเทนต์นั้นแต่เอว่าหลายๆคนก็คงเห็นคอนเทนต์นั้นแล้วมั้งนะคะหรือว่าใครไปทานแล้วเป็นยังไงบ้างนึกออกใช่ไหมที่เป็นลูกมะพร้าวทั้งลูกเลยมันโปะเข้าไปตรง ปากถ้วยอะแล้วเวลากินต้องเอาหลอดแบบโปะเข้าไปแล้วน้ำมะพร้าวมันจะไหลลงไป อันเนี้ยน่าลองน่าลองมากเลยนะคะเอาล่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้ตรงนี้ละกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรน่าสนใจที่จะมานำเสนอเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมกันใครอยากเห็นคอนเทนต์อะไรก็มานะมาเขียนข้างล่างได้หรือว่าใครมีซอสนะคะมีแบบว่าเฮ้ยเนี่ยพี่หลิงน้องออมอย่างนี้อย่างนี้เมาท์มอยเมาท์มอยสไตล์เพื่อนนะคะเผื่อเพื่อนคนอื่นจะได้รู้ๆกันไปด้วยโอเคป้ามาแชร์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ